สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ นี่ค่ะหลานสาวเอามาให้ ไปหลุด <laughs> ก็เพิ่งจะ ขยายออกมาเนาะ ก็จะมีตัวนี้ด้วย แล้วก็มีอันนี้ด้วยเนาะ แล้วก็มีที่อยู่บนโต๊ะนะคะ อันนี้ที่พี่อ้อยสั่งมาเนาะ เขายังไม่โตนะคะ ยังไม่โตแต่เดี๋ยวพี่อ้อยจะต้องจัดใหม่ จัดระเบียบให้เขาใหม่เนาะ เพราะหลานบอกว่ากระถางใบใหญ่เกินไป ต้องให้เขาอ่าเล็กกว่านี้หน่อย จะไม่ให้น้ำมาก พี่อ้อยให้น้ำเขาเยอะเดี๋ยวเขากลัวรากเน่านะคะ แต่เนี้ยฟอร์มสวยมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ